Team D ฮะ โอ้โหเรียกว่า ข้างในไม่เท่าไหร่ฮะแต่ว่าข้างนอกเดือดจัด
ฟังกรรมการฟังกรรมการอย่างเดียวเล่นตะกร้อฟังกรรมการ เล่นไว้น้อง
วัดเที่ยอะไร
เอาดิเอาดิเอาดิ
โอ้อดใจไม่ไหวฮะ Team D ฮะ โอ้ดูบรรยากาศฮะ อ๋อครับโอ้โหเอาละครับ กองเชียร์เรียกว่าเดือดจัดๆฮะ เป็นครั้งแรกนะที่มีการเชียร์กันขนาดนี้ <laughs> ปกตินี่นั่งทีมใครทีมมันฮะ ปึ๊ดโอ้โห เอาเลยไหมครับ ถ้าฝั่งนี้ชนะก็คือได้เหรียญทองเลยนะฮะตอนนี้ ฝั่งนู้นจะยอมหรือเปล่าครับ ปัด โอ้ยไปได้สวยยกคุณยกโอ้ยสวยครับ โอ้ยเตะลงฮะ โอ้ยจานมันมาฮะโอ้4-2ฮะ4-2ครับตอนนี้ เอายังอยู่บ่ล่ะไปซื้อหมูซื้อหยังเพิ่ม ว่าสิไปซื้อมันติดอันนี้พอดีเนี่ยเอาไปซื้อโลตัสก็ได้ ออกไปก่อนเดี๋ยวกูโอนให้ โอ้ยว่ามันจัดฮะตัวนี้โอ้จานแจ็คออกฝั่งไหนครับเนี่ย ชอบฝั่งไหนเนี่ย <laughs> เอ้ยแจกไว้เหลืองได้เลยตอนนี้ โอ้มันมากครับตอนนี้เดือดจัดปิดเข้ามาโอ้ครับโอ้โห เอายังได้อยู่ อาจารย์เฉยๆอาจารย์ <laughs> อาจารย์อย่าออกอาการฮะ
ไปยาวไปชัวร์
ชนะก็คือจบครับโอ้โห อะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้ เอ๊ะยิ้มไม่ใส่เนี่ย
เกมล็อกน้องเกมล็อกมีสมาธิเล่นเกมล็อก
ปัดมาโอ้ยเอา แตกฮะ โอ้ยเรียกว่า
ยาวเปลี่ยนแผนเล่นชัวร์ก่อนเล่นชัวร์ไปก่อน
Team D ฮะโอ้โห ยาวจะอยู่ไหวหรือเปล่า แปรข้ามไปแล้วลูกนี้เอาละครับยกมาเสร็จปินตาวีหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้บรรยากาศเดือดมากครับตอนนี้ โอ้อาจารย์จังฮะวันนี้บรรยากาศท่านผู้ชมของเราครับโอ้เรียกว่าหนาแน่นทีเดียวเชียวครับ นิ่งว่าสนามเดิมพัน <laughs> อาจารย์มึงลงมาทำไมเนี่ยอาจารย์ อาจารย์อาจารย์หนึ่งอาจารย์ อาจารย์
ลงไปเอาน้ำหิวน้ำ น้ำอะไรน้ำ
เอาหมดเวลาหมดเวลา
บอกเลยครับถ้าทีมสีแดงแต้มหนึ่งคันล้างแค่ก็ล้างแค่
ไปครับ โอ้โหฝั่งนี้เครียดฮะ
กีฬาลงสนาม
กีฬาลงสนามฮะ เรียกว่าฝั่งนี้ถ้าชนะได้แชมป์ทันทีฮะ บัดมาแล้ว โอ้โห อาจารย์ฮะ แต่ก็ดีฮะ เถียงไม่ได้ฮะ โอ้ยกองเชียร์ฮะเดือดจัด แล้วดูหน้านักกีฬาด้วย โอ้โห ลง ลงอ่ะ
ล็อกน้องล็อกนะล็อกนะ ช่วยกันช่วยกัน
โอ้ยังอยู่ฮะตอนนี้ ปัดข้ามมาเอายาวโอ้ยังอยู่ยกคุณยกโอ้ยแตกตรงนี้เอา โอ้โห ออกฮะ <laughs> ดีมากอาจารย์โอ้โหดูอะดูการตัดสินนะ โอ้โหโค้ชเรียกว่าติวเข้มข้างสนามจะจัดฮะตัวนี้ ปึ๊ด ยอดแล้วโอ้โหใจหลังเท้าลูกนี้สวยยกมาแล้วแต่โอ้โหเจียวโอ้ยไม่ทันฮะ ไม่ทันฮะโอ้ โอเค โค้ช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 ฮะโค้ชโค้ชโค้ช เปลี่ยนแดนฮะ โอ้เปลี่ยนแดนฮะตัวนี้ คิดว่าออกฝั่งไหนฮะตัวนี้
น่าจะออกฝั่งนู้นครับ
โอ้ฝั่งนู้นฮะ
ฝั่งนู้นน่ะออกไป
โอ้จานโกว่าวันนี้ โอ้นักกีฬาฮะ เร็วฝนตกแล้ว แต่จบหรือเปล่า ปัด มาโอ้ยาวยังอยู่เจ้าแม็กยกได้แล้ว เหยียบโอ้โห อาจารย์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 ไม่ใช่ อาจารย์ โอ้ฝนตกฮะ เร็ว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 ฝนตกแล้ว โอ้ยเปิดได้ฮะ ยกมาแล้ววี โอ้ แขนฮะอาจารย์
บล็อกดีครับบล็อกดีบล็อกดี
โอ้ย
ขอ challenge เอามาไปยังมาไปยังมาไปยัง
อาจารย์ตัดสินแล้วฮะโอ้โห ตอนนี้ฝนย้อยแล้วครับปัดมาโอ้ยเปิดได้ ยกมาแล้ว โอ้โห เลยไม่โดน โอ้เรียกว่ามันอยู่คู่สุดท้ายครับตอนนี้ เรียกว่ามันอยู่คู่สุดท้ายฮะ ปึ๊ด ปัดโอ้โห ยาวได้เปรียบเสิร์ฟฮะ สกอร์อยู่ที่12-7ครับ ปัดมาแล้วเอาละครับยาวเปิดได้สวยยกมาร้อนแล้ว โอ้ยมองกินไม่กินฮะ เอาละกาก้าเองหรือเปล่า โอ้โห ล้นฮะ เฮ้ยโอ้เกมเอา ตอนนี้ฝนตกฮะ อาจารย์เรียกว่ายังไม่แจกใบเหลืองฮะตอนนี้ <laughs> อาจารย์ ฝนตกฮะตอนนี้โอ้โหไม่ยอมแล้ว ว่าเราไม่ข้ามฮะ แล้วเกมอย่างนี้เอาวัยรุ่นมาเตะ ปัดเข้าไปโอ้ยยาวๆไปได้เจ้าแม็กยังได้อยู่เอาละครับกาก้าชงสวยๆแล้วมองโอ้ยยาวยังอยู่ยกมาแล้ว โอ้โห โดนเตะฮะ โอ้ยขอเลยว่าเดือดจัดนะตอนนี้ ใจสลาย จบหรือเปล่าฮะ
จบเท่าไหร่แล้ว
โอ้โห4-8ครับ
แต้มนำชนะ
เปิด โอ้โหเปิดแล้ว ยกมาได้ โอ้โห ไม่ข้ามฮะ โอ้บรรยากาศเรียกว่า เดือดจัดฮะ เปิด โอ้ยกาก้าเกี่ยว แปะไปแล้วยาวยังอยู่ครับ ยกมาแล้วล้นโอ้โหมงได้ฮะ จานแจกใบเหลืองหน่อย เอาใบเหลืองให้จานหน่อย บึด
9-15 15-9
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหม เร็วเร็วเร็ว
โอ้บรรยากาศฮะ เรียกว่าทีมวัยรุ่นจัดๆฮะ ปัดโอ้โห ไม่ข้ามฮะ <laughs> มันมาเดือดอยู่ Team D ฮะตอนนี้ อ๋อครับโอ้โห น่าเสียดายฮะ โอ้เดือดจัดฮะตอนนี้ บรรยากาศฮะ นึกว่าคู่ชิงฮะเปิดเข้าไปเปิดหัว รอแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห จะจบเลยหรือเปล่าฮะ17-10ครับ ปัด ออกครับโอ้โห ตด โอ้มาตามเก็บตะกร้อฮะ
โอ้ยกรรมการ
ตากล้องแอดมิน ปัดเข้ามาโอ้ยยังอยู่แม็กเกี่ยวแล้วยาวแปะข้ามมาเอาละครับสวยแบบนี้เข้าจุดก็วีซันแบ็ก โอ้โห ลงฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้จะทีมได้แบบ8-10ครับ ปัดเข้ามาแล้วเปิดหัวเอาล้นหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้ยันโก้ฮะ ปัดเข้ามา เอาละครับเข้าจุดอย่างนี้ก็ซัดไปโอ้ยเต็มหลังโอ้โห ดีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต้มดำอยู่แต้มดำอยู่เอา
อาจารย์ขานแล้วฮะตอนนี้ ปัด โอ้โห เสียบลง <laughs> กอเท่าไหร่แล้ววะ ฮะ20แล้ว12-20ฮะ แต้มเดียวเกมฮะไปมาแล้วแปะมาเอาแล้วครับเข้าจุดแบบนี้ก็มงเบาๆโอ้โห เรียบร้อยฮะโอ้โห จะกัน <laughs> กีฬาสัมผัสมือโอ้ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ สรุปแล้วเสมอกันนะครับโอ้โห สุดยอดมากฮะ